สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่วันนี้วันที่ 15 แล้วครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับวันที่ 16 วันนี้วันที่ 15 ตามสัญญาฮะ มา จับชุดสรุป 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างในกระดาษแผ่นเดียวเหมือนกันนะทุกๆงวด งวดที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างฮะเด้งบนเด้งล่างเลย06ตรงๆล่าง เด่น38จับ38ชุดเดียวบนนะครับก็มาที่38นะครับ งวดนี้ ชุดสรุปจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่า ติดตาม นะครับติดตามให้มันจบนะครับสมาชิกนะ ครับเดี๋ยวผมจะเจาะเด่นบนเด่นล่างให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันยังไงผมฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันใครที่รอชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างอยู่เข้ามารับชมกันได้เด้อในคลิปนี้ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนฮะทางช่อง เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิด ชุดสรุปวันนี้ พรุ่งนี้ไปลุ้นกัน จะถูกจะผิด กราบขอโทษขออภัยไว้ด้วย ถ้ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนงวดที่ผ่านมาผมก็ดีใจด้วยถ้าสมาชิกนำไปใช้นะครับ ถ้ามันหลุดงวดนี้ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อดูเพื่อเป็นแนวทางชอบชุดสรุปจัดไปได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันเดี๋ยวผมจะมา พาสมาชิกมาดูสูตรเก่ากันก่อน ที่มันยังเหลืออยู่2สูตรนะครับ เนี่ยสูตรหน่วยบนระยะสั้นงวดที่ผ่านมามันได้เลข3มันหลุดไปหลักร้อยนะครับสำหรับสูตรนี้หน่วยบน นะครับ เดี๋ยวมาทำต่อให้เป็นเลขเด่นวิ่งตัวเดียวก็ได้นะครับ งวดที่ผ่านมานี้ก็ หน่วยบนสูตรนี้ นะครับมันหลุดนะครับได้เลข3เลข3นี่มันหลุดจากหลักหน่วยเป็นหลักร้อย ก็ปรับเป็น วิ่งบนก็แล้วกันนะสมาชิกนะปรับเป็นวิ่งบนนะครับ มาได้ทุกหลักนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้เลข3นะครับผลออก3 8 8นะครับ ปรับเป็นวิ่งบนเด้อสมาชิกเด้อปรับเป็นวิ่งบน ปรับเป็นวิ่งบนมาได้ทุกหลักนะครับ3ครับ ก็มาที่หลักร้อย ก็ ถูกครับเลขเด่นตัวเดียวปรับเป็นวิ่งบนนะครับจากหลักหน่วย ตัวเดียวหน่วยบน ดับอีกแล้วไฟ ตายตอนนี้ ไฟดับอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ไฟดับๆติดๆอยู่นะข้างนอกนี่ฝน โอ้โหมืดครึ้มมาฟ้าร้อง นะครับแต่ฝนยังไม่ตกนะแต่ไฟดับ แล้วนะ <laughs> ถ้ามีเสียงฟ้าเสียงฝน นะเสียงลมเสียงอะไร นะครับก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อถ้าฟัง สู้ๆซ่าๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะไปเร็วๆเลยนะฮะเดี๋ยวฝนจะตกก่อนนะครับเอางวดนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะตามนี้เลยนะครับบวกกันตามนี้เลยนะสมาชิกนะ33ลงท้ายเลข6 68ได้4 48ลงท้ายเลข2 22ลงท้ายเลข4 4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก1ลงท้ายเลข6 6บวก1ลงท้ายเลข7 7 7ลงท้ายเลข4 4บวก4คงที่นะครับ4บวก4คงที่ลงท้ายเลข8อ่ะสูตรนี้ได้เลข8อีกฮะ งวดที่ผ่านมาได้3งวดนี้ได้เลข8อ่ะสมาชิกจะเอาไปไว้ หลักไหนก็ตามใจได้เลยนะครับปรับจากหลักหน่วยบน นะครับเป็นวิ่งบนตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับ งวดนี้ได้เลข8ฮะ8จะมาอีกไหมพิจารณาเอาส่วนตัวผม สรุปงวดนี้ วิ่งเลข8อีกฮะบนนะครับ งวดประจำวันที่ 16/5/68 รอลุ้นกันฮะ สรุปสุดท้ายแล้วตัวเด่นเยอะที่สุดก็คือเลข8นี่แหละฮะสมาชิกทั้งบนทั้งล่างเลยเลข8ในงวดนี้ นะครับ เด่นสุดๆเลยเลข8นะ วิ่ง8ตัวเดียวนะครับสูตรนี้สูตรเก่า ทีนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่าง สูตรนี้นะครับ อันนี้หลักหน่วยล่างคู่คี่นะครับงวดที่ผ่านมาผลออก06หน่วยล่างคู่คี่นะครับ หน่วยล่างงวดที่ผ่านมามันออก06ผมขอปรับนะครับปรับเพิ่มไปอย่างละ จาก4ก็เป็น6มันได้เลขคู่ใช่ไหมฮะ ก็เอา3ตัวนี้ งวดที่ผ่านมา2 4 6อันนี้ผมปรับเพิ่มนะ อันนี้ปรับเพิ่ม เพื่อให้สูตรมันเข้านะครับเข้าใจตรงกันนะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมามันออก06 06มาได้2กับ4ทีนี้ ครับมันหลุด <coughs> ก็คือผิดนะครับสมาชิกนะผิดเพราะว่าผมเพิ่งมาเพิ่มตัวเลขเข้าไป นะครับมันมาที่เลข6อันนี้คือ ตัวเลขที่ผมเพิ่มนะ เลข6นี้นะครับเพื่อให้สูตรมันเข้าก็คือหลักหน่วย นะครับ ผิดฮะเพราะว่าผมเพิ่งมาเพิ่มนะครับเข้าใจตรงกันตามนี้เด้อสมาชิกเด้ออันนี้ปรับเพิ่ม จาก2ตัวคู่คี่ แบบปรับเป็น3ตัวครับอันนี้ปรับ ครับจาก2ตัวเป็น3ตัวหน่วยล่างนะครับงวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะครับ นี่วิธีทำตามนี้เลยนะครับ2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก1ลงท้ายเลข4 4บวก1ลงท้ายเลข5 5 0ก็ได้5 5 6 5 6ลงท้ายเลข1 1บวก6ลงท้ายเลข7นะครับ7บวก2 เอ๊ะใช่เปล่าวะ เอาใหม่ฮะ2บวก1 2บวก1ได้เลข3 3บวก1ก็เป็น4 4บวก1ก็เป็น5 5บวก0ก็เป็น5 5บวก6ลงท้ายด้วยเลข1 1บวก1บวก6 1บวก6ลงท้ายด้วยเลข7 7บวก2คงที่ นะครับลงท้ายด้วยเลข9นะครับ <coughs> ใช่ไหม ได้เลข9ฮะ นะครับสูตร9 9บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข1 1บวกเพิ่มไป2ครับ ได้เลข3อ่ะหลักหน่วยล่างฮะ913ฮะวันนี้913ปรับจาก2ตัวเลยนะถ้า2ตัวก็91นะครับ แต่ได้เลขคู่ได้เลขคี่ฮะวันนี้อ่ะพิจารณาเอาก็แล้วกัน ครับตามนี้เลย นะครับได้เลขคี่เด้อวันนี้ <coughs> ได้9ได้1ปรับเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็3ครับ งวดประจำวันที่ 16/5/68 รอลุ้นกันฮะหน่วยล่าง นะครับ9 1 3ทีนี้มาจับสรุปให้นะครับสมาชิกนะจับสรุปให้ บนล่าง ตัวเลขมันเยอะเลยนะตัวเลขเยอะ นะครับพิจารณาเอาก็แล้วกันอันนี้10บน1กับ4นะครับอันนี้ก็คือล่าง ล่างผมให้รูดตัวเดียวเลย8อันนี้ชุดสรุปล่างชุดเต็มนะครับ <coughs> ไปจับฮะ เพื่อไม่เป็นการ เสียเวลา นะครับเดี๋ยวให้มันสูตรเก่ามันสูตรที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้มัน เยอะนะครับอันนี้คือชุดสรุปงวดที่ผ่านมานี่ฮะตามนี้เลย นะครับ นี่ เน้นไปที่38ตัวเดียวเลยมันออก388ล่างนี้06ตัวเดียว06เน้น06นะครับ <coughs> โทษทีครับ งวดนี้ สรุปให้ครับ <coughs> เจาะเด่นบนนะครับผมให้8ตัวเดียว นะครับถ้าใครคิดว่าดับมองผ่านล่างเจาะตัวเดียวฮะงวดนี้8เหมือนกันแต่งวดที่ผ่านมานะครับ ให้เราไปไหนแล้ว <coughs> ตายครับโทษทีฮะ มาชิกนะโทษทีอ้าวชุดสรุปที่ให้ดูไปเมื่อกี้ หายไปไหนวะ <coughs> ช่างมาฮะ อันนี้งวดที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างนี่ผมให้อย่างละ 2 ตัวนะครับ นี่บนให้ 3 กับ 8 ออก 338 เลย ล่างให้ 0 กับ 4 มาที่เลข 0 ตัวอันนี้พูดถึงตัวเจาะเด่นนะครับ <coughs> งวดนี้ผมเจาะเด่นให้ทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวเลย เลข 8 นะถ้าเลข 8 หลุดนี่กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับงวดนี้ชนกันเยอะที่สุด 8 บน 8 ล่างนะครับ <coughs> จับคู่ฮะ 2 ตัวบนนะครับ <coughs> 18 ครับ 43 49 นะครับ 58 แล้วก็ 89 1 5 ชุดฮะงวดนี้บนนะครับ บน 5 ชุดนะ จับคู่ฮะ 3 ตัวบน 8 8 4 3 8 4 3 5 8 9ตามนี้เลยนะครับอันนี้5 8 9เลย3ตัวบน2ชุดฮะส่วน2ตัวล่างตามนี้เลยฮะ5ชุดนี่แหละนะเดี๋ยวผมเขียนให้จะได้ดูเป็นในกระดาษแผ่นเดียวกันก็คือ81ครับ83ครับ83 85 87ครับ89ครับเน้นไปที่ <coughs> เมื่อวานนี้หลักหน่วยนี้มัน3กับ7อันนี้มาได้9 1 3เน้นไปที่83 81 87 3ชุดนี้เน้นตัวรองก็คือ85กับ89เด่นตัวเดียว8รูด8ไปเลยล่างบนนะครับใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับพรุ่งนี้รอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้รอลุ้นกันสองตัวบนนี้เน้นไปที่89 43นะครับแล้วก็18ตามนี้เลยนะครับเฮงเฮงปังปังพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้โอ้ยงวดประจำวันที่ลืมเขียนฮะงวดประจำวันที่16ครับทับ5/68รอลุ้นกันนะครับจะเฮงกันต่อหรือเปล่าหรือจะร่วงพรุ่งนี้16รอลุ้นกันตามนี้เลยฮะปังๆเด้อขอบคุณครับ